ขนาดนี้ก็เอาให้ถึงหลักแสนเลยถึงนะโอเคจวดไปจวดไปแม่โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่างลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะจ๊ะ เกมนี้บอกไว้ก่อนเลยนะแก ว่าปังจะจัดเลย วันนี้ก็เลยเลือกเล่นเกมนี้นะคะ มาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่ามันจะจวดจึ้งแล้วก็ปังได้ขนาดไหน กับงบในวันนี้แค่ 90 บาทเองน้อยมากนะ จริงๆก็พกมาได้น้อยกว่านี้ แต่ว่าวันนี้เอาสักประมาณเท่านี้ก็แล้วกัน งบเหลือๆแค่นี้ โอเค อ่ะจวดไปจวดไปเรื่อยๆจุดนี้สาวอุ้ยสวย อะไรที่แบบว่าได้กำไรก็คือสวยทั้งหมดเลยนะจ๊ะงานนี้ขอไปกันต่อเลย จวดไปแม่จวดไป แล้วก็ขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะ ว่าในวันนี้ก็คือพาเพื่อนๆมาจากการมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะสาวก็จะแบบว่าจวดจึ้งถึงใจมากๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไว้ด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยสาว จวดเรื่อยๆ จวดยาวๆจ้ะจุดนี้ได้ไหม ไปกันต่อเลยแม่ เอ้ย สวย โอเค มันต้องอย่างนี้สาวเรื่อยๆยาวๆกันไปเลยนะจ๊ะจุดนี้โอ้ย ไปกันต่อไปกันต่อจวดยาวๆจวดยาวๆ วิธีการเล่นของเราก็คือขึ้นอยู่กับตังค์ล้วนๆเลยเนาะตังค์เพิ่มเพิ่ม bet ตังค์ลดลด bet เท่านั้นเองจ้าโอ้โห น้ำเต้า หายไปเป็นแถบเลย ยังไงต่อเนี่ยแม่ โอเค ดอกนี้เขาจึ้งมากสาว 5,000 กว่าเลยนะจ๊ะงั้นเราก็ยาวๆเลยครับท่านจวดเรื่อยๆจวดยาวๆอะไรก็ได้ยังไง สวย โอเค เน้นๆหุยนึกว่าจะไหลต่อแต่ว่ากำไรปังนะเอาดีๆ 4,000 กว่าเนี่ย แป๊บเดียวกำไรหมื่นไปแล้วนะจ๊ะเลิศมากโอ้โหเอาอีกแล้วน้ำเต้าของเราตัวแพงแล้วคือมาบ่อยมาเยอะด้วย โอ้โห จวดเรื่อยๆจวดยาวๆเลยกันแล้วกันเนี่ยจ๊ะ โอเค รอบนี้คือสวย นี่จวดจึงถึงใจกันไปเลย คือถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นได้เลยเนาะสาว หรือถ้าอยากจะแนะนำให้เราลองเล่นตามก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยแล้วคือปูของเราเน้นๆได้อีกไหมโอ้ยนึกว่าจะไหลเพิ่มเติมแต่ว่ารอบนี้สวยนะ 9,000 กว่าจ้ะแม่เฮ้ยจัวต่อไปจัวต่อไป มาบ สวย ดอกนี้จุกจึ้งกันอีกแล้วจ้ะขอจวดต่อเลยกันแล้วกันนะแม่ จวดยาวๆจวดเรื่อยๆเลยดอกนี้โอ้โห มาไปเน้นๆอย่างจึงอย่างจึง ไปกันต่อเลยครับท่านจวดเรื่อยๆจวดยาวๆโอ้ย โอเค ได้อีกไหมโอ้ยได้อีกครับท่านจวดอีกครับผมดีมากเลยดอกนี้ยังไหลต่อไปด้วยโอ้โหเลิศไม่ไหวปังไม่ไหวไหลอย่างยาวเลยสาว โอ้น้องปูของเรารอบนี้เน้นๆสวย โอ้โห แก ดอกนี้จึ้งมากนะ 30,000 กรุบๆนะจ๊ะโอ้โหขนาดนี้ก็เอาให้ถึงหลักแสนไปเลยถ้าถึงนะ โอเคจวดไปจวดไปแม่โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเมื่อตะกี้ 58,000โผล่มาได้ยังไงพุ่งมากแม่คือดอกเดียวอยู่ดอกเดียวจอดเลยนะคะถือว่าเป็นตัวทิ้งท้ายที่แบบโคตรปังเลยก็ว่าได้เนาะโอเคงั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วก็ได้สาวถ้าจะปังขนาดนี้จบเกมถอนตังค์ดีกว่าโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย